สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่อง คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ทุกคนในตอนนี้มาดูพลังงานของทุกๆคนกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับทุกๆคนในตอนนี้เวลานี้ Divine Universe ต้องการส่งสารใดให้กับคุณนะคะ ว้าว ต้องการบอกอะไร กับทุกๆคน Earth Sign สัญญาณของ Earth นะคะ สัญญาณของ Beautiful สัญญาณของ Radiance สัญญาณของ อ่า Mystical นะคะ ทุกคนสวยงามมากเลย คุณเป็นเป็นคือเราทุกคนมีความเป็นธรรมชาตินะคะ เราเป็นมนุษย์ที่มีความเป็นธรรมชาติ มีชีวิต มีความสวยงาม และมีความเป็นศิลปะนะคะ มีความออร่าในตัวเอง มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ในตัวเอง ทุกคนมีเอกลักษณ์ ทุกคนมีเสน่ห์นะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรกับทุกคนสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นเอ่อ โลกและจักรวาล พลังงานของคุณ สิ่งที่คุณกำลังเชื่อมโยงและรู้สึกถึง สะท้อนถึงความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนกับว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเดินทางก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิต การเริ่มต้นของชีวิต แล้วก็การสะท้อนถึงความงดงามของตัวเองนะคะ ทำให้เรามั่นใจความงดงาม สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน อะไรที่ Divine Universe ไพ่ต้องการจะบอกกับทุกคน สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น ว้าว Ace of Pentacles จริงๆก็เห็นแล้ว Judgment เกิดขึ้น The Empress เกิดขึ้นนะคะ สัญญาณของ Earth Sign นะคะ ตั้งแต่ใบแรก สัญญาณที่คุณกำลังได้รับ รู้นะคะ ได้รับโอกาสนะคะ ได้ ได้ของขวัญ เซอร์ไพรส์ โบนัส ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณได้คือสิ่งที่น่าทึ่ง Amazing มากๆนะคะ มันคือความจริง มันคือสิ่งที่แบบว้าวที่สุด พิเศษมากๆ special มากๆนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้ คุณกำลังเติบโตในทิศทางของการเติบโตในด้านอื่นๆมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้มีการเปลี่ยนแปลง ได้มีโอกาสไหลหลากหลายเข้ามา หลั่งไหลเข้ามาเลยทีเดียว หรือว่ากำลังสร้างโอกาสนั้นด้วยตัวเอง ด้วย ด้วย power ด้วยสองมือของตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่เห็นคือความเป็นตัว ตัว ตัวตนของคุณ ความเป็นธรรมชาติ ทำให้เรามีความมีเสน่ห์นะคะ มีความงดงาม เปล่งประกายออร่า แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง สร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริงกับความฝัน กับสิ่งที่กำลังที่จะได้รับนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้ของขวัญ ได้เซอร์ไพรส์ ได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอความรัก ได้เจองาน ได้เจอสิ่งที่ดี และสิ่งที่มีคุณค่าคู่ควรมากๆ เหมือนเป็นสิ่งที่ อาจจะหายากมากทุกคน อาจจะเกิดขึ้นยากมากๆเลย แต่ว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน โอกาสกำลังจะมา ว้าว ทุกคน The Sun อีกนิดหนึ่งนะคะ คุณกำลังได้หลุดพ้นจากอะไรที่คุณติดอยู่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่เหมือนอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เราต้องรอ อุปสรรคอะไรบางอย่างที่เราจะต้องเหมือนกับไปให้ได้ ไม่ว่าจะกำลังจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเราจะ เอ่อ เจออุปสรรคอะไร แต่รู้สึกว่า กำลังใจที่คุณได้รับตอนนี้พลัง นะคะ The Sun คือความสำเร็จ คือ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อ อะไรที่ติดอยู่ อะไรที่ มีปัญหาจะคลี่คลาย จะ มีโอกาสเข้ามา จะมี ใครหยิบยื่นโอกาสให้มา หยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้ใครที่จะเป็นเหมือนหา สิ่งสิ่งนั้นได้ อาจจะหางานมานานไม่ได้งาน ได้งาน ได้เงิน ได้ความรักนะคะ ได้สิ่งที่เป็น The Sun คือชีวิตใหม่ ความจริง ความสดใส ชีวิตที่กำลังจะเดินไปข้างหน้าอย่างมีความสุขแล้วก็ความมั่นใจมากๆ เพราะฉะนั้นเหมือน Six of Swords คืออะไรบางสิ่งที่คุณกำลังรอคอย คุณกำลังได้เห็นแล้ว เห็นไหมคะ ปลายทางอีกนิดหนึ่งที่คุณจะรู้สึกว่าหลุดพ้นจากสิ่งนั้นที่คุณต้องการ ทำให้ได้ มั่นใจ มั่นใจในสิ่งที่ที่เป็นคุณ คุณกำลังเริ่มต้น ว้าว ทุกคน คุณกำลังเริ่มต้นชีวิตที่ งดงามมาก ดีงามมาก สมบูรณ์แบบมากๆ ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับ นี่คือทรัพย์สินอันมีค่าครั้งใหญ่ของชีวิตมากๆเลย ครอบครัว ความรัก เห็นไหมคะ Ace of Pentacles ไม่ว่าคุณกำลังตามหาอะไร สิ่งนั้นกำลังมาหาคุณ ลอยมา จะลอยมาง่ายมากๆ เมื่อถึง timing นั้นนะคะ คุณจะมี คุณจะมีการเติบโตในเรื่องของการเงินนะคะ การเติบโตในชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สิน บ้าน มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา มีทรัพย์สินขึ้นมา ได้เติบโตนะคะ อะไรที่รู้สึกว่าติดขัดอยู่ก็จะเริ่มเติบโตไปเรื่อยๆ เริ่มเห็นแสงสว่าง เริ่มเห็นช่องทาง เริ่มเห็นไอเดียนะคะ เริ่มเห็นความสุขแล้วก็การเต็มอะค่ะ มัน มันคือความสุข ความสำเร็จ การเฉลิมฉลองครั้งใหญ่มากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ งดงามมากๆกับ กับสิ่งที่คุณจะได้รับ เพราะนี่คือ Knight of Wands Knight of Wands ที่กำลังสะท้อนถึงคุณกำลังได้รับชัยชนะและความสำเร็จ สู่งาน สู่เงิน แล้วก็การเติบโตครั้งใหญ่ของชีวิต คุณกำลังได้แต่งงาน คุณกำลังได้ ได้มีทายาทนะคะ ได้มี ความสำเร็จหรือความสุขที่คุณรู้สึกว่าปลอดภัย คุณกำลังวิ่งเข้าสู่เส้นชัยไปคว้าสิ่งนั้น ทุกคนไม่มีคำบรรยายนะคะ The Wheel of Fortune ไม่มีคำบรรยาย คุณทำงานมาหนักมาก คุณทุ่มเทงานอย่างหนักมากๆ Ten of Wands คุณสู้ คุณลงทุน คุณแข่งขันกับตัวเอง คุณคิดโปรเจกต์อะไรต่างๆ นานามากมาย สิ่งนั้นกำลังจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ Three of Pentacles เพราะว่าคุณมีความท้าทาย ความสามารถ แล้วก็การเติบโตในทิศทางในด้านของความคิดสร้างสรรค์และไอเดีย จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆ เหมือนสิ่งที่คุณกำลังเจอต่อไปนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันอาจจะหนักในช่วงแรก คิดมากในช่วงแรก คิดเยอะในช่วงแรก แต่พอผ่านพ้นไปมันรู้สึกว่าเป็น เป็นสิ่งที่ ที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่ต่อยอดไปเรื่อยๆ จากงานที่ทำ จากจ็อบที่ทำ จากสิ่งที่ ที่มีในตัวตนคุณ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าสิ่งที่กำลังสะท้อนถึง power ที่มีพลังในตัวตนคุณ คุณสามารถจับนู่นได้ ทำนี่ได้ สร้างสิ่งนั้นได้ ปลูกต้นไม้ต้นนี้ได้นะคะ ที่จะเดินหน้าต่อสิ่งใหม่ๆได้ มันเป็น timing ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามัน มันได้มาซึ่งหนักและเหนื่อยและยาก แต่ประสบความสำเร็จมากที่สุด มันอาจจะมีอะไรพลิกผันเกิดขึ้นก็ได้ในอนาคต ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่ตอนนี้คือเหมือนคุณกำลังใส่ใจตัวเอง ใส่ใจ ใส่ใจทุกรอบด้านนะคะ เหมือนใจเย็นมากขึ้น เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น หรือเป็นอะไรที่เหมือนกับจะไม่ จะไม่กลับนะคะ ไปหนักไปเหนื่อยแบบเมื่อก่อนอีก อะไรแบบนี้นะคะ Temperance คุณจะ control hold ทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ใน power ของคุณ ให้อยู่ในเส้นทางการเติบโต เส้นทางของความสำเร็จของคุณ คุณจะไม่ยอมให้ความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ กับอะไรที่มันเป็น toxic คุณกำลังออกไปสิ่งนั้น ออกไปจากสิ่งนั้น เพราะคุณชัดเจนในตัวเอง คุณชัดเจนตัวเองมาก คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณ คุณรู้ว่าคุณไม่ต้องการอะไร คุณกำลังออกไปจาก toxic เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ The Moon เพราะคุณรู้ว่าคุณจัดการในสิ่งสิ่งนั้นในตัวเองได้ คุณจัดการได้กับสิ่งที่เป็น toxic ที่เป็น intuition ของคุณ inner ของคุณภายใน intuition ของคุณกำลังทำให้คุณแบบได้เรียนรู้กับพลังงานของอารมณ์ พลังงานของความการจัดวางชีวิตใหม่ ไปสู่ powerful ของ The Chariot นะคะ ความสำเร็จและชัยชนะ คุณ control เดินไปด้วยเป้าหมายของตัวเอง เดินไปด้วยความสำเร็จของตัวเองจริง แน่นอนค่ะ มีโอกาสใหญ่เข้ามา มันก็เป็น timing ที่แบบทำให้เราแบบลุยกับโอกาสใหญ่นั้นอีก แล้วกว่ามันจะ success ประสบความสำเร็จอีก หรือว่าจะทำสิ่งนั้นสำเร็จได้ไหม มันคือความท้าทาย คุณกำลังท้าทายอารมณ์ ความรู้สึก แล้วก็การตัดสินใจของตัวเอง คุณกำลังท้าทายเส้นทางชีวิตของตัวคุณเอง สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ The Chariot Justice The Star คุณจะมีความสุข มีความรุ่งเรือง จะมีเส้นทางใหม่ในสายงาน เส้นทางใหม่ในการเดินทาง เส้นทางใหม่ในการเงิน แล้วก็เส้นทางใหม่ของชีวิต คุณกำลังได้เป็นช่วงจังหวะที่ในตอนนี้เวลานี้เป็นสิ้นปีหรือปีใหม่ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากนะคะ เหมือนทุกอย่างกับเกิดขึ้นกำลังท้าทายความสามารถ ท้าทายความอดทน ท้าทายความพยายาม แล้วก้าวไปสู่การประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านสิ่งในด้านนั้น จบในด้านนั้น ประสบความสำเร็จในด้านนั้น มีชื่อเสียงในด้านนั้นนะคะ The Star คือความปัง ความออร่า ความงดงามในตัวตนคุณ เหมือนคุณกำลังค้นหาสิ่งที่คุณมี ค้นหาความสุขที่คุณรอนะคะ ใช้ intuition ตัวเองในการที่แบบค้นหาตัวเองให้เจอ ดึงพลังของตัวเองขึ้นมาให้ได้ เรียนรู้กับความแตกต่างบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ แล้วก็ก้าวใหม่ของ The Wheel of Fortune ที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังเปลี่ยนแปลงทิศทางชีวิตของคุณด้วยไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ด้วยความสามารถที่ออกมาจากภายในของคุณ เหมือนการพัฒนาการเติบโตของคุณมาไกลมากในตอนนี้เวลานี้นะคะ และคุณกำลังรู้สึกว่าคุณคู่ควรและมีคุณค่ากับสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ เพราะคุณชัดเจนและคาดการณ์ในอนาคตแล้วว่าอะไรที่คุณจะได้รับอะไรที่คุณไม่ต้องการ เหมือนหลายๆสิ่งหลายอย่างทำให้คุณได้มาใส่ใจตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น พอเห็นคุณค่าอารมณ์ใจเย็นสบายมากขึ้น อดทนมากขึ้น เหมือนทุกอย่างกำลังทำให้คุณได้เติบโตได้ตัดสินใจที่จะทำในสิ่งอื่น justice ทำในสิ่งที่ใช่ ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็เหมือน control พลังงานของตัวเองให้ให้อยู่ในกรอบเวลาของตัวเอง ให้อยู่ในกรอบเส้นทางของการเดินทางของคุณ เพราะโลกเรามีการเปลี่ยนแปลง โลกเรามีอะไรหลายสิ่งอย่างที่ล่อใจเรามาก ทำให้เราเสียเวลากับสิ่งสิ่งนั้น เชื่อว่านี่คือสัญญาณของของ ดี วาย Universe ต้องการทำให้คุณ control ตัวเอง Page of Cups เกิดขึ้น สองครั้ง Three of Cups กำลังมีความสุขการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับคุณ กำลังมีข่าวดีมากๆเกิดขึ้นกับคุณ The Fool New Beginnings เกิดขึ้นกับคุณ เป็นความรัก เป็นงาน เป็นครอบครัว เป็นความอุดมสมบูรณ์ ความสุขการถูกเติมเต็ม เหมือนสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเข้ามาทำให้คุณได้เห็นความสุขนั้นเลยเห็นไหมคะ Knight of Cups Three of Cups แล้วก็ Ten of Cups คุณกำลังมีช่วงห้วงเวลาที่ได้พบเจอพบรัก ได้แต่งงานนะคะ ได้แต่งงานมีลูกสร้างครอบครัว ได้มีชีวิตความรักครั้งใหม่ แล้วก็เหมือนกำลังที่จะให้หัวใจของคุณพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลง การเดินทางสู่ชีวิตใหม่ไปสู่อิสรภาพของชีวิตนั่นเองนะคะ Page of Swords เพราะคุณรู้นะคุณกำลังมองสิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังสังเกตการสิ่งสิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังสังเกตการอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว่ามันจะเป็นอย่างที่คุณวางแผนไว้หรือเปล่า ว่าจะเป็นอย่างที่คุณได้รับไหม April พลังงานแห่งไฟราศีเมษนะคะ ที่เป็นตัวแทนของความสำเร็จตัวแทนแข่งผู้นำ และก็ตัวแทนสิงห์นะที่กำลังประสบความสำเร็จนั่นคือปีหน้าเป็นปีที่คุณจะได้มีโอกาสงานโอกาสเงิน แล้วก็โอกาสในด้านอื่นที่คุณจะได้ทำเงินได้เยอะมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับ opportunity are waiting for you นั่นคือโอกาสรอคุณอยู่ โอกาสที่คุณจะสร้างมันขึ้นมาเอง ทุกคนสามารถสร้างโอกาสเองได้ในโลกยุคสมัยนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนสมัยก่อน แล้วคุณอาจจะได้โอกาสใหญ่ขึ้นมานะคะในชีวิตด้วยเช่นกัน เชื่อว่าเป็นช่วงอาจจะเป็นเมษาหรือสิงหาที่คุณกำลังได้โชว์ความแข็งแกร่ง หรือว่าได้ก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำสู่งาน สู่ตำแหน่ง สู่ความรัก สู่การแต่งงาน สู่สู่สิ่งใหม่ๆ สู่การเงินใหม่ๆนะคะ Problem to be resolved ค่ะทุกคน ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขอะไรที่ค้างคาจะถูกปิดนะคะ Trust into your Trust your intuition ค่ะทุกคน แล้วก็ Grace Happiness ไพ่ที่หล่นมา Change in in your life coins money will be coming to you นะคะ หลายท่านโฟกัสการงาน การเงินนะคะ แล้วก็โฟกัสความรัก spiritual love เพราะคุณจะได้ความรักที่เป็นความรักนิรันดร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เพชรเม็ดงาม ได้ของขวัญนะคะ slowly but surely ค่ะทุกคน ช้าแต่ชัวร์นะคะ จะมีจ็อบใหม่เข้ามาหาคุณ new job จ็อบใหม่ บางท่านอาจจะได้ช่วงเมษาหรือไม่ก็หลังกลางปีนี้เป็นต้นไปจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้รับข่าวดีครั้งใหญ่กลางปีหน้านะคะทุกคนปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ขออภัยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนเป็นสิ้นปีส่งท้ายแล้วเริ่มต้นปีใหม่นะคะในปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความสำเร็จในทุกๆท่านนะคะ เราก็ไปด้วยกันนะคะ เดินทางใช้ชีวิตหรือว่าสร้างชีวิตไปด้วยกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง สวัสดีค่ะ